เอามาครับเช้านี้ จะพามา เปลี่ยนถ่ายน้ำลูกออสนะครับ อันนี้ลูกกบนะ นี่ลูกกบที่เป็นกบแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำลูกออสนะครับ เป็นกระชังบกนะครับ ชังบก ให้ดูนะลูกออส ตอนเช้าๆนี่ ยังอยู่ใต้น้ำอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ให้อาหารฮะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำก่อนฮะดู น้ำรู้สึกจะเน่าแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำก่อนครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำก็ ไม่ยากฮะกระชังบกเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำง่ายฮะ แป๊บนึง นี่ฮะกระชังบกครับเปลี่ยนถ่ายน้ำง่ายครับ เอาน้ำเก่าออกนะฮะ เปิดน้ำใหม่ใส่นะฮะ ลูกทอด นี่ออกขาหน้าขาหลังแล้วนะครับ เป็นกระชังบกนะฮะ ดูน้ำ เขียวปื้อดำฮะ เดี๋ยวน้ำเน่าลูกออสจะตายนะฮะ ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่เข้า เริ่มขึ้นแพกันแล้วฮะ อายุใกล้จะ30 วันแล้วนะฮะลูกออสนี่ เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำก่อน ตอนเช้านี้ใช้เวลาอยู่ที่ ในบ่อในฟาร์มนี่ตั้งแต่เช้าฮะ 2-3 ชั่วโมงฮะถึงจะเสร็จครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำ เป็นกระชังบกนะ ใหญ่ เปลี่ยนถ่ายน้ำก็ อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ เอาน้ำใหม่ ไล่ลงมานะฮะ ไล่น้ำเก่าออกนะครับ นี่ครับ ขึ้นแพเพียบเลยฮะ เดี๋ยวให้ดู นู่นนะ นั่นที่เป็น ออกขาหน้าแล้วฮะเป็นไดโนเสาร์แล้วนะครับ เนี่ย ที่อยู่บนแพนะฮะ จะนานหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูลูกออดฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ เพียบ นี่ฮะลูกออดครับ ตัวใหญ่เป้งๆนะฮะ นี่ ออกขาหน้าขาหลังแล้วนะฮะ ใกล้เป็นไดโนเสาร์แล้ว เยอะครับ สวยๆฮะ เดี๋ยวไล่น้ำเก่าออกให้หมดนะครับ ให้น้ำใส ที่สุดนะฮะ ถ้าลูกออสประมาณนี้ไม่ต้องกลัวนอกน้ำนะครับ เหมือนลูกออสตอนเล็กๆนะฮะ ถ้าเอาน้ำออกหมดนี่ลูกออสนอกน้ำแน่ฮะ ถ้ารุ่นนี้ปลอดภัยฮะ 100% นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ